บอกให้สนใจกูไงงวงเอ้ย ไม่เป็นไร ตามเขาไปก่อน อีเสื้อฟ้าเดี๋ยวกูปัดเหนียว ตามเขาไปก่อน ตามเขาไปก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรนั้น ค่อยๆค่อยๆตรงนี้มีอะไรวะ งั้นฆ่าแม่งตรงนี้ตอนแม่งเข้ามายิงแม่งให้หมดเลย ปืนเราก็เก็บเสียง แต่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราต้องแบบแน่เนียนแน่เนียน left เนียน ผมไม่รู้เรื่องครับ ผมแค่มายืนเฉยๆแอบส่องแอบส่องทำอะไรกันอะ โอ้เพื่อนเอ้ยเร็วดี แล้วมันก้มทำอะไรที่พื้นวะ เอาเปิดประตูไปแล้ว ตรงนั้นเข้าไม่ได้นะคะ ดูดูเราต้องมีชุดแน่เลย เรายังไม่มีเลยรอมันออกมา ไม่เป็นไร เราก็ยืนรอ ยืนมองเป้าหมายเดินไป ฮัลโหล สวัสดีนะคะ พบกับ ดี เจ Max Pia Taylor อีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ Lazy Pia นะคะ กับเกมเดิมเลย Hitman Blood Money นะคะ คือเปียกะจะไม่ดูไอ้สกงอะไรนี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรเนื้อเรื่องเออ อ่า เดือนกุมภาวันที่ยี่สิบแปด ปีสองพันสี่ โหยนานอะ เนี่ยมันชอบกระตุกกระตึกก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ทำไมเกมอื่นมันไม่เป็น แล้วเกมมึงเก่าแล้วมึงมาเป็นอะไรของ
Come in, forty-seven.
มึงเนี่ย
Your next target's in Chile. His name is Fernando Delgado.
โอเค
Used to be a colonel in Pinochet's intelligence service.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูภารกิจแป๊บ
Now he's running a cocaine factory
นี่ เราต้องฆ่า
under cover of a vineyard.
นี่นี่นี่ ดอน
Satellite imaging suggests the lab is underground.
ดอนอะไรวะ ดอน เฟอร์นาโดปะ
Fernando's son Manuel
เดกาโด แล้วก็
is on the coke trade,
เมนูเอ ลเดล
so to make it look like a drug hit, you'll have to take him out too.
เดกา โด เออเมนูเอลเดกาโด เออ
We'll get you in with a pensioners club
นั่นแหละนะคะ เรามาอัปเกรด
from Santiago for the big celebrity unveiling of Delgado's new wine label,
Silver Bullet ให้มันเก็บเสียงกัน แล้วก็
named for eighties B action star Rex Stanton.
อัพ pick lock ให้มัน ไวๆ หน่อย
There'll be at least one T V crew on hand, so keep an eye on them and their cameras.
โอเค เอาไปด้วยเดี๋ยวกูลืมอีกนะคะ
Delgado's got a seaplane, and that may be your best way.
Start mission เมนูเอลเดลกาโดกับดอนเฟรนาโดเดลกาโดนะคะ มันจะโดอะไรเยอะแยะวะ ข้ามไปไม่สำคัญ โอเค ตรวจตรวจสัมภาระนะคะอา Silver Bullet อะไรอะไรอะไรเรียบร้อย เราจะฆ่ายามคนนี้นะคะ โดยการฉีดพิษเข้าที่คอของเขา ขอออกตัวก่อนเลยว่าเปียเล่นไม่เก่งนะคะ ก็เล่นไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะคะ แค่อยากเล่นให้ดูอ่ะเธอนะ แล้วยามก็จะเดินหยุดแล้วก็หันมาตามประสาคนโดนมอง เอ๊ะเขอทุย นี่ฉันมองนายอยู่นะ เออ เดินไปไอสัตว์ มึงตาย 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 จิ้ม จึ๊ก นั่นแหละ เอือ เอือกระเด้ง เอือ เอือ โดนพิษ เอือ หลับ เก็บ shotgun เอ้ย มึงมาเปลี่ยนชุดตรงนี้เลยหรือ เออเออช่างมันนะคะ เปียรู้นะคะ เปียทราบว่าข้างในมีกล่องให้เก็บศพนะคะ แต่เปียว่า เออ ข้างในมันมียามเดินเนี่ยเนี่ยยามเนี่ย เนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย เออ มันเดินเว้ย มันเดินอยู่ข้างใน เปียก็เลยแบบ ไม่อยากเข้าไปไง กลัวแม่งจับได้ โคตรเหี้ยเลย เคยเล่นแม่งหลายรอบแล้วแม่งจับได้ เอือโดนยิงเอือ เอือตาย คืออะไรอ่ะ <laughs> ทำไมดูท่านอนเขาดิ ขออนุญาต save นะคะ ขออนุญาต save เย่ เผื่อมีอะไรผิดผิดพลาดก็จะกลับมา มึงจะรอเรือเยอะไปไหนเนี่ยเปีย โอ้ย เริ่มเบื่อตัวเองนะ แบบรอเรือกระดกลิ้นเหี้ยอะไรเยอะแยะ อืม แดกดิ กำไม่ใช่ ไป ไปฆ่าเมนูเมนูเอลเดลกาโด ไปฆ่าไอ้นี่นี่มันอยู่ข้างล่างเว้ย นี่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 มันอยู่ตรงนี้ เราก็จะวางระเบิดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเปิดกดไอ้เหี้ยเนี่ยตกลงไปเปี้ยวตรงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบทำดิ กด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 วาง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  มันขึ้นมายังโอ้ยมันเดินออกมาแล้วอะไม่ทันนะคะ เมื่อกี้ถ้าเกิดรีบวางก็จะทันแต่ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็รอดูเขาไปก่อนว่าเขาจะเดินไปไหน แล้วก็รอเขามาเดินมาตรงนี้ใหม่ แล้วเราก็กดปิดตูม เกิดเป็นน้ำส้มครันช์ สแน็ค สแน็คแจ็คไหมเพื่อน ขนมดีของคนดีนะ ไม่ต้องมอง อย่ามองมาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ กูไม่สนใจมึงหรอกไอสัตว์มึงอะ มึงไม่หล่อ มึงไม่หล่อ มึงดูกล้ามด้วย ดูกล้ามเอเจนต์ด้วย ดูกล้ามเอเจนต์สี่สิบเจ็ดด้วยครัช ฮัลโหลป้า วัดกล้ามผมไหม นี่ดู โอ้ย ผมตบป้านี่ป้าก็เดี้ยงแล้วเนี่ย แต่อย่านะคะ ดูดูดู โอ้ย กอดกัน โอ้รัก โอ้โห มีการเปลี่ยนได้ อะ เออ จับมือ เออ เพื่อนหวัดดี มึงกอดกันแล้วก็ต้องจับมืออีกเหรอ มันเป็นธรรมเนียมกันหรือ ลุงก็เดินมามองหน้า ผมรอดิ ไม่ต้องชมก็ได้ ยืนนิ่งๆ เออ มันพาเพื่อนลงไปแล้ว ตามมันไป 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 ตามจริงเราต้องฆ่ายามไอ้คนนี้ด้วย แต่ช่างมัน เราอย่าไปฆ่าเลย ไม่อยากจะเสี่ยง ถ้าเราถือช็อตกันมาด้วยมันจะสงสัยปะวะ เปียว่าแม่งเกะกะ ก็เลยโยนทิ้งแม่งไปเลย ก็รอดูไอ้นี่ เออโอเค เฮ้ย มายืนมา มายืนตรงนี้ ยืนมาข้างนอก เออ เออ โอ้โห สอนง่ายนะเราอะเอ้ย อย่าเพิ่งหยิบไอ้เหี้ยคนเยอะ มึงเจอ กด กดเลย กด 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 โดนปะวะ โดนปะวะ เอ้า ไอ้เหี้ย มึงรอดมาได้ไงเนี่ย ไอ้หยอ เง่ เมื่อ เมื่อกี้นะ วางระเบิดแล้วเว้ย พี่วางแบบ เออเหี้ยแบบจะทำให้แม่งเป็นอุบัติเหตุแบบ เออ ไอไอที่แขวนอยู่บนเนี้ยแม่งลงมาอะไรเงี้ย เออ แล้วแม่งแบบควยไลกดพลาดประเด็น เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเลยเนี่ย ฆ่าเหี้ยนี่ซะ แต่อย่าไปฆ่าเขาเลยนะ ตามจริงเราต้องฆ่าเขานะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่เกะกะและจังหวัดนี้ จังหวัดไม่ใช่จังหวัดสิ จังหวะ แล้วก็กด แต่ตามจริงอ่ะเราต้องกดแล้วเว้ย แต่ดูแม่ง แม่งเดินขึ้นมา แม่งอยู่ตรงบันไดด้วย ถ้ายิงแม่งตรงนี้มันก็จะแบบ มีมือสังหารมาฆ่ามันก็ไม่ดูเป็นอุบัติเหตุนะคะ เราต้องแบบแนบเนียนแนบเนียน แบบถังไอ้เนี่ยตกตู้มลงไปรอรอมันยืนตรงนี้ก่อน กดกูกดแน่ไอ้สัส ตอนนี้เราก็ตามเขาไปก่อน ออกมายืนแอบหลังโอ่ง หลังถัง ถังวาย จะทำอะไรนะ นายจะทำอะไรนะ นายทำอะไรสักอย่างสิ อย่ายืนเฉยนะ มันเสียเวลาน่ะ อ้าว อ่ะ เจอเพื่อนกอดกันรัก เออ ดีดี รักเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เขาก็คุยกัน เออ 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 คุยเฮี้ยนอะไรกันกับ เฮ้ย มันไปแล้ว รีบตาม ประตูเมียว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  เออ มึงมา มาเลยไอ้สัตว์มึงยืนตรงเนี้ยแหละ ตรงเนี้ย กูยืนกดตรงหน้ามึงเลยเนี่ย มึงเดินออกมานิดนึงดิ ออกมา ตรงเนี้ย เออ ตรงนี้ เห็นนะ เดินออกมา เออ ตรงนี้ก็ได้ โอเค ไม่ เดินออกมาอีกสิ เดินมาตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหม เห็นที่ไหม สนใจกู สนใจกู ไอ้เหี้ย แล้วมึงก็มายืนอยู่ที่อะไรเนี่ย เอ้ย แนบเนียนแล้วเว้ย ไกลแล้วเว้ย เออ เยี่ยม แม่งตายแล้วเว้ย เออ เย่ Hell yeah ทุกคนก็แบบ เฮ้ย ไปดูตรงนู้นดิ มันมีเสียงอะไร เร็ว ไป ไป โอเค ได้ได้ ฉันจะไปนะคะ ฉันไปแล้วค่ะ โอเค จากเหตุนี้ก็ทำให้ทหารทุกนายแม่งวิ่งไป ตรงนู้นหมดเลยนะฮะ ความปลอดภัยก็จะอยู่แก่เรา เราก็ต้องไปฆ่าอีเหี้ยนั่น มึงตาย มึงตาย อ้าว โอ้ สบายเลย หวานหมู่ แต่ยังไงก็ต้องการชุดอยู่ดีปะ เฮ้ย เจอศพแล้ว ไม่เจอก็แปลกแล้วไอ้บ้า เฮ้ย ไม่เจอก็แปลกแล้ว อ่ะ นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันที่ไหนนะ นี่มันที่ไหนนะ ฉันเก็บมีดมาก่อนแล้วกันนะ นี่มันที่ไหนเนี่ย มีชุดให้ฉันเปลี่ยนไหม ไปข้างนอกนั่น ข้างนอกนั่นมันที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเปิดประตูก่อน เอ้ย ฮัลโหล ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยนะ แม่งออกกันไปหมดเลยนะ แล้วคือ เอ้ยเอ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันเดินเข้ามาในบ้านด้วย ไอ้นี่ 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 มึงตาย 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 มึงตายแน่ มึงตายแน่ อืม เฮ้ย มันอยู่ในบ้าน ฮัลโหล ไอสัตว์เปิด มันอยู่ตรงไหนวะ นี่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  มันอยู่ตรงนี้ เอ้ย นั่นไง โอ้เยี่ยม กูไปแล้ว โอ้ย กูสบายใจ ทำไมสีแดงมันขึ้นจ้าขนาดนี้วะ โอ้ย มึงลดไปดิ กูกลัวนะเนี่ย มึงลดดิ ทำไมมึงไม่ลดเลยวะโหมึง แหมมึงก็แดงซะ ลากมาลากมา โอ้ยเร็วๆดี โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยปล่อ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 ยอุ้ยเหี้ยออกไปจากตรงนี้เร็วออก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 โอ้ my god อุ้ยแม่งยืนแม่งยืนแบบ โอ้ my god save ก่อนไอ้เหี้ยน ดูมึงยืนดิ โอ้ยยาไอ้ยาชาชา อายา ปะจุบจอโอลา ลาลา โอ้แล้วดูมึง เออมันไปแล้วเอ้ยมึงมาดีไอสัตว์นี่โอ้ย ลากมาลากมา ลากมา ลาก ไอสัตว์ สวัสดีนี่ครับหลังจากที่เราข้ามไปยัง เปียฆ่าแม่งทุกคนเลยเย้ เปียฆ่าแม่งทุกคนที่อยู่บริเวณนั่นอะ ฆ่าแม่งหมดเลย มันไส้อี ปาเหรียญไป สงสัยหน่อยดิ เดินไปดูหน่อยสังคู่เลย ฮูเล่ แม่งเปิดเข้ามาเองเว้ยไอ้เหี้ยยามเนี่ย ยามเหงา โอ้ my god รอยามออกไปรอยามออกไป รอยามออกไปขอบคุณนะยามที่เปิดให้อ่ะ เฮ้ยแม่งมียามนั่งเฝ้าด้วยนี่หว่า คืออะไรรู้ปะยามแม่งหลับ ยามแม่งอู้ไอสัตว์ รัดเอือเยี่ยม เอามันลงไป ปึ๊บ ฮัลโหล เปี้ยวตรงไปเลยเอายาม ยามมันเนียนไง มันหลับ พลิกล็อกไม่เป็นไร ข้างในพลิกล็อกได้โอเค เยี่ยมกระเทียมเจียวโอเคจบภารกิจที่สองหาทางออกไปปีหาทางออก ทางออกอยู่ไหนเติบ อย่าปีนกำแพงเด็ดขาดนะจ๊ะ ไม่งั้นมันจะรู้นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะเข้าแม่งตรงนี้แหละ เอ้ยตกใจหมดห้วย อยู่ๆก็ถือปืนขึ้นมา ภารกิจสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ฆ่าทุกคนและเรียบร้อย แต่เปียเนี่ยแม่งฆ่าแม่งทุกคนเลย ไอ้ตรงด่าน ไอ้ตรงนั่นอะ ที่เปลี่ยนเสื้อ เออ ฆ่าแม่งทุกคนเลย เปิดประตูได้ไหม ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ อันนี้ เยี่ยม ไปไป ไปไป นี่ตรงนี้มีชุดของพนักงาน แล้วมันเดินไปก่อน เราจะเปลี่ยนชุด โอเค ไม่ต้องฆ่าใคร นะคะ แล้วก็เป็นพนักงาน ทำของทั่วไป ลงลิฟต์ ลงลิฟต์ หาลิฟต์ลง ลงลิฟต์ ลงลิฟต์ โอเค ลิฟต์ ลิฟต์ เปิด เราลงลิฟต์ได้อย่างไม่มีปัญหา เออ โอ้ย กว่าจะได้ มีอะไร อ๋อ ไม่มีปัญหาสบายใจหายห่วง เรามีมีดอยู่ใช่ไหม อืม ได้ เดี๋ยวรู้เลย ออกมานะคะ ตรงนู้นมี เมื่อยามบิดขี้เกียจ อ้าว โอ้โห มีดตกตรงหน้าเลยกำ <laughs> เราต้องขึ้นในเฮียเรือเฮียเนี่ย อืม แล้วคือเฮียอะไร คือมีดกูปาไปว่าวเมื่อกี้ ยามดูดิ มีดมาไงอ่ะ ฟ้องแม่ โอ้ย เก็บปืน เก็บปืน ก้มไว้ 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 มันไม่รู้ว่าใครยิงปะวะ เออ มันยังไม่เห็นไง เอาปืนออกมา เยี่ยม เก็บแล้ว เก็บแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค เยี่ยมนะฮะ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้อะไรทั้งนั้น ยามหลับเหรอ เย้ มึงไปเอาไปเปลี่ยนชุดมาตอนไหนเนี่ย ไอเศษ โอ้ยมันเกือบรู้ แต่สุดท้ายก็ไม่รู้อีอีโอ้ย เย่ อะไรค่าอะไร อืม shot hit เฟอร์เอิมเอิม อืม head headshot สองอันเองเลย อะไรวะ อืม กินดิ ไป เอ้ย เมื่อกี้อะไร เสียงดัง เด้เออ เออ โอ้โห โดนหักลบด้วยอะไร การ control เอ่อ ความเสียหายแล้วก็เสื้อผ้า ที่เอามา คือมันไม่แนบเนียนว่างั้นเถอะปะ สูตร อ๋อ เหมือนกับเราทิ้งสูตรไว้แบบ ให้คนอื่นรู้ เออ อะไรเงี้ย จบ บาย จบไปแล้วนะคะกับ mission ที่สอง เอ๊ะดีใจอ่ะ จบไปแล้วนะคะกับ mission ที่สอง ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ก็ยังไงก็หากเปียทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ <coughs> พอดีเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แนวแนวนี้หรือเปล่า <coughs> ก็ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
I can't control this feeling. Something's happening inside me. Our senses come alive.